ขอประกาศว่าเทศกาลคริสมายันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ทรงจับมือกับฝ่าบาทอยู่ล่ะ นั่นองค์หญิงนี่
ไม่อยากอาหารเหรอ
เปล่าเว้คะ ทำไงดี ฉันกังวลกับการล่าที่ใกล้เข้ามาจนกินอาหารเช้าไม่ลงเลย
นี่ของขวัญ
เหล้าไม่เหมือนกับของรานิเอโลเหรอ สีอย่างกับ
ดื่มให้หมดแก้วล่ะหืม
ค่ะค่ะถ้าสั่งมาฉันก็ต้องทำตามสิคะ
ถ้าเป็นของที่ฉันให้ถึงแม้จะเป็นยาพิษเธอก็คงจะดื่มอย่างง่ายดายสินะ
มือเท้ามันร้อนไปหมด นี่ฉันดื่มอะไรเข้าไปเนี่ย
ให้ตาย อดทนไว้แองจี้ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดูเปลี่ยนไปเอง
จักรพรรดินี มองอะไรอ่ะ สนุกกันต่อสิ
ฮ่าฮ่าไม่ได้ยินที่จักรพรรดินีพูดหรือไง
รสชาติของเนื้อกลมกล่อมมากกว่าปกติ และฉันก็ไวต่อความรู้สึกมากขึ้น รสชาติดีนี่ หลังจากดื่มเหล้าที่รานีเอโลให้ทุกอย่างก็แปลกไป ร่างกายรู้สึกร้อนเผาเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็หนัก ตอนนี้นอกจากฉันจะไม่กังวลแล้ว ฉันยังเริ่มตั้งตารอคอยกับการล่าอีกด้วย
นี่เป็นของขวัญที่องค์จักรพรรดิทรงมอบให้เพคะ มันคือพิษชนิดร้ายแรงที่สกัดมาจากกบพิษโซเลโอ ส่วนจะใช้อย่างไรนั้น องค์จักรพรรดิทรงตรัสไว้ว่าฝ่าบาททรงทราบดีอยู่แล้วเพคะ องค์จักรพรรดินีเสด็จแล้ว
โอ้ย น่าเสียดายจัง ทุกคนอุตส่าห์มาที่นี่เพื่อดูฉากสนุกๆ ให้สมกับที่ตั้งตารอ แต่ต้องอยู่ข้างนอกรั้วแบบนั้นคงจะมองอะไรไม่เห็นนะสิ เหยื่อกำลังซ่อนตัวอยู่ภายในเขตล่าแห่งนี้ ฉันต้องไปตรงไหนถึงจะได้เจอกับแม่ลูกตระกูลชาร์กนะ
ซินเวีย
ไม่เป็นไร มันจะต้องไม่เป็นไร เธอต้องล่าให้ดีถึงจะได้เป็นนางกำนัลของฉัน ถ้าจิตใจอ่อนแอแบบนั้นก็แย่นะสิ ถ้าทำงานที่ได้รับมอบหมายออกมาดีก็มีสิทธิ์ที่จะได้รางวัล แต่ถ้าทำออกมาได้ไม่ดี ต่อให้ตายก็ไม่สำคัญ
องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว จักรพรรดินี ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเธอน่ะจะไม่ตายหรอก
ลานีเอโล นายใส่อะไรลงไปในเหล้ากันแน่
ขอทำการเปิดเขตล่าณบัดนี้
การเดินเข้าเขตล่าจะเรียงตามลำดับฐานะทางสังคม คนแรกคือซินเวีย และคนต่อไป โอ้ย อยากจะเข้าไปจนทนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ความกระหายและความตื่นเต้นที่เก็บเอาไว้ไม่อยู่ ณ วินาทีที่เขากับฉันเป็นคนเดียวกันอย่างแท้จริง